โย เย่เฮียไมค์กูมาแล้วไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยไมค์กูมาแล้ว เย้ไมค์กูมาแล้วเออไมค์กูมาแล้ว ไหนวะมันได้ยินปะ เฮ้ยไมค์กูมาแล้วก็จะมา เฮ้ยไมค์กูมาแล้วก็จะมาเออได้ยินเสียงสักทีเฮียตั้งนาน เฮ้ยเฮียตั้งนานไม่ได้ยิน อ้าวโอ้ย เลโก้เลโก้ เลโก้ ได้ยินปะเลโก้ เลโก้ โอเคได้ยินละ โอ้ย โลบูดมาเดฟาร์กทำอะไรดีวะ <coughs> วันนี้จะมาเล่นโลบูด ตึงๆแค่นั้นแหละ อืม มา ล่าค่าหัวดีฝ่า เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างยกเว้น report นะครับ เฮ้ย จะเป็นนี่ดีปะ หลับเผาคืนนี้เปล่าวะเผานี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่อะ อะไร เปลี่ยนก่อน เล่นเป็นอะไรดีวะทุกคน สมอหรอ เฮ้ยเล่นดากอนไทเดนดีกว่า ดากอนไทเดนแม่งโกง ไหนอะคนอะ โอ้ยเขาไปลงดันกัน เลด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 แฟว เอือ อะไรวะ โอ้โห จะล่าค่าหัว จบกันในรุ่นล่าค่าหัวของข้า จิบหาย โหเสียงโคตรดัง เสียงเกมดังเกิน ไปกลับไปคาเฟ่ดีกว่าไม่ไหวละ มันไม่มีคนแน่นั่นด้วย ปอง รังแกจัง <laughs> ตายเออรังแกผู้เล่นใหม่ตาย คนนี้คือใครวะเนี่ยอ๋อคนนี้ไม่รู้จักเว้ย โอ้ไม่มีคนเลยจริง แบบ คนล่าค่าหัวไม่มีหรอวะ อะไรอะ แล้วก็เสียค่าหัวเพราะมึงนะ โอเค <coughs> เฮ้ยอย่าตี อย่าตี ไม่มีคนล่าค่าหัวเลยโล ไม่เป็นไรครับผมชิลมาก <coughs> เฮ้ยเซิร์ฟนี้ ค่าหัวไม่ค่อยเยอะกันเท่าไหร่ แล้วเน็ตเป็นไรอะ เน็ต เน็ต เอ้ย เน็ตหลุดไปแล้วเออ เน็ต จิบหายเน็ตหลุด เล่นเกมอื่นก็ได้ไม่เล่น Blox Fruits ละ อะไรดีวะ เกมฮะ เล่นเนี่ยอยากเล่นเกมที่มันตึงๆอะ เฮ้ยเอ้ยผมมีเกมนี้อยู่ เฮ้ยมันคือเกม Aftermath นี่ Arsenal หรอนี่ไง Aftermath นี่คืออะไรก็ไม่รู้ ดูสิ มีอะไรน่าเล่นอะ อืม เฮ้ยเกม <laughs> ยกล้อ หาเกมเล่นกัน เฮ้ยเออเล่นเบสบอลไงเบสบอลอยากเล่นเบสบอล เบสบอลอยู่ไหนวะ อืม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  แล้วเบสบอลอ่ะชิบหายเบสบอลหาย พิมพ์เลย เบสบอล อืม นี่ไงเบสบอลของข้า อุ้ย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 มาว่ะมาว่ะเอาจัดเอาจัด มาดีครับมาดีครับ มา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  เฮ้ยแล้วมันล็อกไงวะ ปกติมันต้องล็อกได้ดิทำไมมันล็อกไม่ได้อะ เอาเฮ้ย ล็อกหน้าจอไม่ได้วะ โหวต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 เล่นหมดตอนนี้เล่นหมด อุ้ยชิบหายใครทำอะไรอ่ะ อ๋อผมกดนี่ว่าผมไปกด Q ไปกด Q แดด ผมก็นึกว่ามันแดดได้ sorry เฮ้ยระวังนะครับผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เกมนี้ ตาย ฮือตีได้สัตว์ เฮ้ยทำไมหน้าอ๋อโถนึกว่าผมก็นึกว่าเพื่อนผม มันคุ้นมันคุ้นผมนี่มันคุ้นจัด เหี้ยคุ้นจริง โอ้โห ไม่เล่นแหละไอ้เหี้ย เปิดกล่องเล่นดีกว่า แม่ง skip โอ้ย skip ไม่ได้ ไม่เล่นละ รังแกผมเกมนี้มันรังแกผม ได้เป็นวิเกือบได้ดาบไฟน่ะ บึ้ม วืด เฮ้ย อุ้ย อืม ฮะ วงการเกมเกินไปหรือเปล่า เฮียเมื่อกี้มัน แปลกๆวงการเกมถ้ากับผมเกินไปนะบางที จิบหายละ อุ้ยได้เอ้า no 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 โอเค ถือว่าสวย มาหนึ่งคิวครับ ตึงๆแค่นั้นแหละ กูจะยัดมัน อุ้ย มันไม่ได้นี่หว่า ผมจะยัดนะครับ ผมจะยัด ผมจะยัด ผมจะใส่ <laughs> อุ้ย เกิดเสียจังหวะน่ะโอ้ย เสียจังหวะสอง อุ้ย เกือบแล้ว เมื่อกี้เกือบแล้ว หูยเหลือสามคน อุ้ย โอ้โห ไม่น่าจะหลับเลย ดีครับผม แม่งเอ้ย กำลัง ผีเอาใหม่นะมาใหม่ใหม่ใหม่ เออคลาสสิกนั่นแหละ เมื่อกี้ได้ดาบมาใหม่ด้วยไม่ใช่หรอ เอฟเฟกต์อะไร เอฟเฟกต์เปิดเขียวแล้วช่า เอาทักษะอะไรเดี๋ยว แดนละกัน อุ้ยมันอัปเกรดได้ด้วย โอเค เอ้าทำไมผมไม่ได้เล่น แล้วทำไมผมไม่ได้เล่น อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้คือตายเลยเหรอ มา อะไรไม่ได้จะใช้โหมดนี่ อุ้ย อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองกันเลย อ๋อ มันจะแบบให้เราแบบคลิกได้เร็วขึ้น แค่นั้นเอง ผมเข้าใจละ เฮ้ย มา ได้เล่นละ เอฟเฟกต์ เออ อะไรคือเอฟเฟกต์ What the fuck งงจัด skill อะไรน่าซื้อไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ โอ้ เอ้า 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 โอเค โอเค เมื่อกี้สับขาหลอกนิดนึง มา ปัง สวย เฮ้ย มีคนเล่นฮุกหรอ เล่นแก๊กเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้เล่นไม่เป็นเว้ย ไม่ค่อยเล่นเบสบอลเท่าไหร่ ตาย โดน ผมยังไม่ได้ตีบอลเลยนะ <laughs> ผมชิลมาก ไปหาใครอ่ะ โอเค อ๋ออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย กูไม่เล่นแล้ว ไอ้สัตว์เกมรังแกกู เว้ย ไม่เล่นแล้ว แม่งเกมรังแกกูจัด รังแกเกิน หงุดหงิด เกมรังแกจัด องค์การเกมถ้ากับผมเกินไป ผมรับไม่ได้ เล่นอะไรดีอะ อยากเล่นชิวๆอะ อยากเล่นชิวๆอะ เล่นอะไรดีที่มันชิวๆอะ เออมมมมมนี่ละกัน คอมแบท ถือว่าสวย คอมแบทอะ ถือว่าเกมดีนะ มา เออ โอเค อุ๊ย แต่มันเสียงเกมมันดังไปหน่อยอะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พี่มาแล้วน้อง ใจ เออ อุ้ย โอ้โห โดน อ้า ตาย จะตาย ขอชุด ขอปฐมพยาบาลแป๊บ โอเค คุณนาย เจ้า เจ้าเอ้ยแม่งไม่โดน เอ้ย ไป เออ ถ้ากด F มันจะบล็อกผมก็ลืม อุ้ยเฮียไม่ถึง ตายตายโอ้ยโดนบล็อกโอ้โห โดนบล็อกก็ดีเมื่อกี้เสียจัดเลย ใช่นี่อ่ะ ไม่มีคีย์หนึ่งคีย์อ่ะ คีย์มันนี้มันเอาไปใช้ไหนได้วะ นี่ไง อ๋อนี่มาเคยนี่ จะออกกลับเป็นยังไงโอเคเล่น โจ๊ะ โจ๊ะ อ๋อมันเอาผม กูให้ระเบิดของขวัญ โอ้โหโดนบล็อก ตาย โอ้เรียบร้อย นี่มันพวกกันนี่ว่า เกินไปน้อง โอ้โห อุ้ย มึงไม่ตีกูก็ไม่ตีมึงวะแล้วกูแตกไอ้เหี้ย อุ้ยโดนระเบิดเหรอ โดนระเบิดเอาฟื้นตัวแป๊บยาอ๋อ เรียบร้อย เรียบร้อย เดินแบบตึงๆคุณในตึงๆ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ อุ้ย อีน้องนี่ลู่อีน้องนี่ลู่ ตายซะ พี่ขอพี่ขอพี่ขอ อ้อย โอเคจบ ปิด แล้วกูก็เปลี่ยนเกมต่อ อยากเล่น Roblox นะแต่ว่าแบบมันไอ้นี่อ่ะทุกคน แซดว่ะ บิด stream ละ เจอกันตับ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 